ทนมากุ สัตว์ร้ายระดับ 6 ดาวที่ปรากฏตัวล่าสุด เทนมากุถูกตั้งขึ้นโดยริโกะถูกค้นพบครั้งแรกในระหว่างการเดินทางลงไปชั้น 7 ของ The Abyss เทนมากุเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ คล้ายปลากระเบน ผสมปลาหมึก มีหนวดมากมายที่เหมือนโผล่ออกมาจากอากาศ มันสามารถรบกวนประสาทสัมผัสของเหยื่อ ทั้งการมองเห็น การรับกลิ่น หรือแม้แต่การรับรู้สนามพลัง ในตอนที่ปรากฏตัวครั้งแรก มันซ่อนตัวอยู่บนอากาศ และไม่มีใครมองเห็นมัน แต่รับรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น จนมันเผยตัวออกมา มันจะโจมตีเหยื่อด้วยหนวดที่เหมือนปลาหมึกที่มีเขี้ยว หรือกรงเล็บมากมาย บริเวณหนวด เหยื่อจะถูกหนวดนั้นฟาดโจมตีและถูกกัด และฉีกกระชากอย่างโหดร้ายภายในหนวด มันเคลื่อนที่ผ่านอากาศด้วยอวัยวะคล้ายเมนเทิลขนาดมหึมา ซึ่งใช้ยึดเกาะสนามพลัง มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องคำนึงถึงคำสาปแห่งหุบเหว ในตอนที่มันถูกโจมตีจนหนวดของมันแทบขาดออกจากกัน ก็สามารถฟื้นฟูได้แทบจะทันที และมันยังมีความสามารถในการต่อต้านพิษในระดับที่สูงมากๆ ในตอนที่หนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม srajo โจมตีมันด้วยพิษ มันก็สามารถต้านพิษนั้นได้อย่างทันที เนื่องจากว่ามันเพิ่งถูกค้นพบครั้งแรก จึงได้แต่คาดเดาความสามารถของมัน